มันอะไรกันล่ะครับเนี่ยไม่มีปล่อยให้ GBA ของเราเหงาเลยนะจ๊ะ เข้ากล่องก็มาค่ะ มาแบบแน่นๆ จุกๆกล่องเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ากลัวลิซ่าจะทำงานหนักนะจ๊ะ ก็เลยส่งมาให้ถึงที่แบบนี้ค่ะ ขึ้นรูปน้องหลวยๆยังไม่พอนะคะ ส่องกันดูดีๆ จะเห็นเลยว่าสติกเกอร์ที่แปะมาบนกล่องนั้นมันก็ทำให้พวกเราชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกินนะคะ คือสติกเกอร์ Celine ไปเลยสิคะ ก็ตอนนี้มีข้อมูลมาว่าน้องถ่ายงานให้กับ Celine อย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่ได้สามารถเจาะจงละเอียดยิบขนาดนั้นเนอะว่าเป็นงานประเภทไหนนะคะ แต่แอดเดาก็อาจจะเป็นปก magazine อีกหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องมีการถ่ายแบบถ่ายปกเสร็จใช่ปะก็ต้องทำเป็นถ่ายทิกแบบคลิปเก๋ๆด้วย เป็นแบบคลิปมาโปรโมทในโซเชียลมีเดียด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนั้น ก็เลยบอกว่านี่อีกหรือเปล่าที่เป็นเหตุผลที่ลาลิสาของเราเนี่ยก็ต้องรีบบินกลับเร็วหน่อย เพราะว่าเหมือนคิวถ่ายทำอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดมันลงล็อกแล้วเนี่ยมันก็ย้ายอะไรลำบากเหมือนกัน เพราะว่าเขามืออาชีพด้วยนะคะ ก็ทำงานเป็นทีมใหญ่เลยค่ะ ซึ่งก็นี่ก็เลยนำภาพความน่ารักของน้องมาให้ดูกันนะคะ เวลาที่เจอแฟนคลับทีไรเนี่ยยิ้มกรุ้มกริ่ม โอ้ยสวัสดผมผิว น่ารัก ไม่รู้ว่าหัวใจวายไปตรงนั้นนะคะ กี่ชีวิตนะคะ รถพยาบาลหวอนี่วิ่งกันเต็มเลยค่ะว้าวว้าวนะคะ พยุงหัวใจกันหน่อยนะคะ ถ้าจะหันมายิ้มขนาดนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาแล้วนะ แต่เอามาให้ดูกันนะคะ ซึ่งถ้าบอกว่านอกจากนะคะคุณพ่อบาบินนะ และคุณพ่อเฮดิจะห่วงนักห่วงหนาแล้วนะคะสองพ่อค่ะแห่งทัพไฮแบรนด์ยักษ์นะคะที่เขาก็ออกมา congrats กับน้องก่อนเลยนะคะ มาแบบว่าแสดงความยินดีมากนะ ที่น้องแบบว่าได้รับรางวัลนะคะที่ MTV กลับมาซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ ก็ภูมิใจราวกับลูกสาวที่คลอดออกมาเองเลยนะคะ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยเป็นทุกอย่างให้กับแบรนด์แล้วจริงๆค่ะ ก็คือฮามาก นอกจากจะ Celine นะคะ ไม่ปล่อยให้กระแสหายไปก็เรียกว่าแหมกำลังร้อนตอนนี้ค่ะ ต้องตีเหล็ก ต้องเอาให้มันงวดค่ะ เอาให้มันคมแหลมคม เอาให้มันโดนนะคะ ก็จับถ่ายงานกันอย่างนี้เลย รวมไปถึงค่ะยังมีBulgari ของคุณพ่อบาบินด้วยนะคะ ก็สร้างลุคน่ารักน่ารักให้น้องนะเขาเรียกว่าอะไรอะอวตารเหรอ น่ารักที่เป็นตุ๊กตุนอย่างนี้นะคะ ก็ให้น้องอยู่ในแบบทุกแพลตฟอร์มเลยนี่แซบฟาด แม่สาวผมแดงเพลิงคนนี้ นะ มาเต็มพร้อมกับว่า เครื่องประดับ Bulgari เลย เรียกได้ว่าต่อให้น้องจะอยู่โลกอีกใบ โลกคู่ขนานนะคะ หรือที่เรียกกันว่าโลกเสมือนจริง น้องก็ยังรวย รวยเละเทะอย่างที่เห็นนี้นะคะ ไม่เหมือนเราโลกใบไหนนั้น ก็ยังมีมาม่าเป็นที่พึ่งอยู่ดีนะจ๊ะ แต่สำหรับลาลิสาแล้วสวยมากนะคะ เขาก็รู้ว่าตอนนี้ค่ะ แบรนด์เขาเนี่ยมันสามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่ Gen Z ที่มีกระตังได้ด้วย ก็ต้องตอนนี้เขาฮิตกันเนาะ ต้องออกมาในโลกเสมือนจริงแบบนี้นะคะ น้องก็น่ารัก แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวด้วยนะ ตามเวลาของเกาหลี อันเนี้ยค่ะ ข้อมูลมาแล้วค่ะทุกคน เขาบอกว่าในแอปนะคะ Zepeto นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแอปยอดฮิตของเขาอยู่แล้วเนาะ จะเป็นแบบเอาตัวอวตารอะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ จะมาเยี่ยมแอปของเขานะคะ แล้วก็น้องจะมาทำอะไรบ้างที่ Bulgari World นะคะ ที่แบบเป็นโลกของ Bulgari นะ โลกเสมือนจริงใบนี้ และเขาก็บอกเลยจ้าว่ารอเลยนะคะ น้องลิสเนี่ยจะมาเจอค่ะในลิซ่า Real Time Room ด้วยนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดนี่คือแอดไม่แน่ใจว่าน้องจะมาเป็นเวอร์ชันตัวการ์ตูนหรือว่าจะมาเป็นแบบในห้องไลฟ์สดแชทสดอะไรแบบนี้ของทางแอปเขานะคะ เวลาที่เขานัดหมายเนี่ยเป็นเวลา 5 โมงเย็นของทางเกานั่นเองนะคะ เราช้ากว่าเขาใช่ไหม ของเราน่าจะตรงกับเวลาประมาณทุ่มนึง ทุกคนอาจจะเลิกงานพอดีนะคะ ก็ลองโหลดแอปกันให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปรอคุยกับน้องนะคะ ตื่นเต้น เดี๋ยวแอดลองไปดูก่อนนะว่าบรรยากาศในห้องจะเป็นยังไง ยังไม่เคยไปห้องนะคะ ที่เป็นแบบว่า Real Time Room ของเขาเลย ก็นี่ละค่ะ งานจุกๆ แน่นๆ ไปเลยนะคะ คนสวยคนเก่งคนคิวทอง อะไรจะปังเบอร์นี้นะคะ ก็ขอให้น้องงานเข้าเยอะๆ แต่ก็มีเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อสรุปทุ่มนี้นะ ทุ่มหนึ่งจะเป็นยังไงบรรยากาศยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์กันอีกทีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็บอกกันไว้เบื้องต้นประมาณนี้กันนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ